สวัสดีทุกท่านนะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับเราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ท่านอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนนะครับแล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ จะมีโปรใหม่ๆสำหรับ iPhone ทุกรุ่นมาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำ iPhone รุ่นต่างๆนะครับทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาส่งท้ายเดือนของ iPhone รุ่นใหญ่รุ่นท็อปอีกรุ่นหนึ่งนะครับสำหรับ iPhone 13 Pro Max ที่หลายท่านให้ความสนใจ แล้วก็ซื้อมาใช้งานกันค่อนข้างเยอะเลยนะครับสำหรับ iPhone รุ่นนี้ ในเรื่องของสเปคนั้น iPhone 13 Pro Max ต้องบอกว่ายังใช้งานได้ดีมากๆนะครับสามารถไปต่อได้อีกยาวๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้งานทั่วไปนะครับในเรื่องของกล้อง หรือว่าการใช้งานอย่างอื่นนะครับ iPhone รุ่นนี้ยังตอบโจทย์ในทุกด้านพอสมควรนะครับส่วนในเรื่องของราคานะครับปัจจุบันล่าสุดในช่วงปลายเดือนตุลาคมปี 2023 iPhone 13 Pro Max ก็ยังพอหาซื้อกันได้บ้างนะครับแต่อาจจะหาซื้อได้ยากนิดนึง ซึ่งคลิปวันนี้ผมนำราคาของแต่ละร้านมาให้ท่านได้เลือกซื้อกันเลยนะครับซึ่งก็จะมีราคาจากหลายร้าน มีทั้งเครื่องศูนย์มีทั้งเครื่องไทยนะครับเดี๋ยวท่านดูคลิปจบก็ค่อยมาเลือกดูนะครับว่าอยากจะซื้อเป็นแบบไหน ซื้อแบบไม่ติดโปรหรือว่าซื้อพร้อมโปรนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนสำหรับ iPhone 13 Pro Max อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 27 ตุลาคมปี 2023 เริ่มดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับร้านแรกนะครับที่นำมาให้ดูกันร้านนี้ตัวเครื่องเป็นเครื่องศูนย์ไทยนะครับไม่ใช่เครื่องไทยสำหรับ iPhone 13 Pro Max เป็นความจุ 256 GB นะครับถ้าเป็น 128 GB ตอนนี้อาจจะหายากหรือว่าไม่มีแล้วนะครับซึ่งตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ประกันศูนย์ Apple สามารถออกใบกำกับภาษีได้นะครับแล้วก็ช่วงนี้ทาง Lazada เขาก็จะมีแคมเปญลดราคาส่งท้ายเดือนเป็นโปร Payday นะครับลดราคาตั้งแต่วันที่ 25 ตุลาคม ยาวไปจนถึงวันที่ 1 พฤศจิกายน จากราคาปกติ 46,900 บาทนะครับซื้อวันนี้ลดราคาเหลือ 42,500 แล้วก็จะมีส่วนลดหรือว่าคูปองส่วนลดแจกเพิ่มเติมให้ด้วยนะครับถ้าอยากจะได้ส่วนลดเพิ่มให้กดที่ลิงก์ของ Lazada เข้าไปได้เลยนะครับมีส่วนลดแจกให้ถึงหลักพันบาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับสำหรับสีมีให้เลือก 5 สี ความจุมีเฉพาะ 256 กิกะไบต์เท่านั้น สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ 1 ปี ดูต่อกันที่ร้านที่ 2สำหรับแอป Lazada นะครับร้านนี้เป็นเครื่องไทยนะครับสำหรับ iPhone 13 Pro Max มีขาย 2 ความจุนะครับ 128 แล้วก็ 256 กิกะไบต์ประกันเป็นประกันร้านมีให้ 1 ปี ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 1,237 บาท แล้วก็ยังมีส่วนลดเพิ่มเติมจาก Lazada ให้เช่นเดียวกันนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เหมือนกัน อยากจะผ่อนผ่อนได้นะครับสินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน แล้วก็มีประกันจากร้านให้ด้วย นี่ก็จะเป็นราคาสำหรับ iPhone 13 Pro Max จากทางด้านแอป Lazada นะครับมีทั้งเครื่องศูนย์แล้วก็เครื่องไทยต่างกันที่ประกันนะครับชอบร้านไหนก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อ หรือว่าจะดูรีวิวการสั่งซื้อดูรายละเอียดก่อนซื้อได้เลยนะครับลิงก์ของ Lazada อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ส่วนราคาจากทางด้าน Shopee นะครับก็มีร้านนี้เลยนะครับสำหรับ iPhone 13 Pro Max แต่ว่าจะเป็นเครื่องมือ 2 นะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 25,990 บาท ชอบรุ่นไหนก็ลองเข้าไปเลือกดูได้นะครับสำหรับลิงก์ของ Shopee ดูต่อกันที่ราคาจากทางด้านร้าน Jmart นะครับนี่นะครับก็ยังมีขายสำหรับ iPhone 13 Pro Max ร้าน Jmart นี้เขาจะมีหน้าร้านแล้วก็เข้าไปสั่งซื้อผ่านทางเว็บไซต์ของเขาได้นะครับสำหรับ iPhone 13 Pro Max เครื่องแท้ศูนย์ไทย มีขายเฉพาะความจุ 256 กิกะไบต์นะครับจากราคาปกติ 49,900 ลดราคาเหลือ 45,000 บาท แล้วพิเศษถ้าเราซื้อกับ Jmart เขาก็ผ่อนได้นะครับผ่อนได้สูงสุดถึง 10 เดือนนะครับดอกเบี้ย 0% ก็ผ่อนเดือนละประมาณ 4,500 บาท มีหลายบัตรเครดิตเลยนะครับที่ผ่อนได้ไม่ว่าจะเป็นของธนาคารกรุงเทพนะครับธนาคารกสิกรไทย ไทยพาณิชย์รวมไปถึง UOB นะครับมีบัตรเครดิตอะไรก็สามารถไปผ่อนได้นะครับถ้าเราอยากจะซื้อ iPhone 13 Pro Max จากทางด้านร้าน Jmart ส่วนราคาจาก Banana IT นะครับ iPhone 13 Pro Max ก็มีเฉพาะความจุ 256 GB นะครับราคาขายอยู่ที่ 43,400 บาท ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับมีให้เลือกทั้งหมด 4 สี ท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ของ Banana นะครับหรือว่าจะไปซื้อที่หน้าร้านก็ได้ ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับเครื่องแบบไม่ติดโปรนะครับเป็นราคาจากทางด้านร้าน Power Buy นะครับ iPhone 13 Pro Max มีขายเฉพาะความจุ1เทราไบต์นะครับซึ่งสีนี้ก็จะเป็นสี Sierra Blue ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทย ประกันศูนย์ Apple นะครับในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 58,900 บาท ท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อได้นะครับสำหรับ iPhone 13 Pro จากทางด้าน Power Buy นะครับโอเคนะครับนี่เป็นราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรล่าสุดทั้งหมดสำหรับ iPhone 13 Pro Max นะครับจากทั้ง Lazada Shopee Jmart นะครับ Banana IT แล้วก็ปิดท้ายกันที่ Power Buy สำหรับ iPhone 13 Pro ท่านชอบของร้านไหนก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าสั่งซื้อกันได้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างจากทั้ง 3 ค่ายมือถือสำหรับ iPhone 13 Pro Max เป็นโปรโมชั่นลดราคาส่งท้ายเดือนตุลาคมนะครับ เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับ ซึ่งก็จะเป็นของค่าย True Move H iPhone 13 Pro Max มีขาย 4 ความจุนะครับสำหรับสีก็มี 4 สี ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 42,900 โปรโมชั่นการซื้อเครื่องพร้อมโปรสำหรับการเปิดเบอร์ใหม่ซื้อได้ที่ราคา 31,600 ถ้าย้ายค่ายก็ลดให้อีก 1,000 นะครับเหลือ 30,600 บาท แพ็กเกจอินเทอร์เน็ตรายเดือนก็มีหลายแบบให้เราเลือกนะครับเริ่มต้นดูกันที่แพ็กเกจแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 1699 ซื้อ iPhone 13 Pro Max ได้ที่ราคา 31,600 ค่าเน็ตล่วงหน้า 2,000 นะครับสัญญาในการใช้งาน 12 เดือน อินเทอร์เน็ต 4G แล้วก็ 5G ให้มาใช้แบบไม่อั้นไม่ลดสปีดส่วนค่าโทรก็ 1,200 นาที โทรฟรีในเครือข่าย 24 ชั่วโมง โปร 1399 ซื้อได้ที่ราคา 33,100 นะครับค่าเน็ตล่วงหน้า 1,500 บาท รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ประมาณ 34,600 สัญญาในการใช้งานมี 12 เดือนเหมือนกันนะครับอินเทอร์เน็ต 4G แล้วก็ 5G ให้มาใช้ไม่อั้นไม่ลดสปีดส่วนค่าโทรให้มาทั้งหมด 900 นาที โปร 1199 ซื้อ iPhone 13 Pro Max ได้ที่ราคา 34,100 นะครับมีค่าเน็ตล่วงหน้า 100 บาทเท่านั้นสัญญา 12 เดือน อินเทอร์เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดส่วนค่าโทรก็ 700 นาที สุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละ 699 นะครับซื้อ iPhone 13 Pro Max ได้ที่ราคา 37,100 ค่าเน็ตล่วงหน้า 500 บาทนะครับรวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ 37,600 สัญญาในการใช้งานมี 12 เดือนเหมือนกันนะครับอินเทอร์เน็ต 4G แล้วก็ 5G ให้มาใช้รวมกันที่ 50 กิกนะครับส่วนค่าโทร 300 นาที นี่ก็จะเป็นโปรโมชั่นล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 13 Pro Max จากทางด้านค่าย True Move H นะครับถ้าใครที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขานะครับดูต่อกันที่ค่ายที่ 2สำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็จะเป็นของค่าย AIS นะครับ iPhone 13 Pro Max โปรนี้เป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันไม่ต้องชำระค่าบริการล่วงหน้านะครับก็คือไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าสำหรับ iPhone 13 Pro Max มีขาย 4 ความจุนะครับ128 GB ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 42,900 บาท โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนแบ่งเป็น 2 แบบนะครับสำหรับแถวด้านบนเป็นรุ่นที่มีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนนะครับซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 33,400 เมื่อมีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1699 นะครับโปร 1499 ซื้อได้ที่ราคา 34,400 โปร 1199 ซื้อได้ที่ราคา 35,900 แล้วก็โปร 699 ซื้อได้ที่ราคา 38,900 ทุกโปรไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับจ่ายเฉพาะค่าเครื่องเท่านั้น ส่วนแถวด้านล่างเป็นรุ่นที่มีสัญญา 24 เดือนนะครับซื้อได้ที่ราคา 24,900 บาท เมื่อมีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1699 นะครับถ้าเป็นโปร 1499 ซื้อได้ที่ราคา 26,900 โปร 1199 ซื้อได้ที่ราคา 29,900 บาท แล้วก็โปร 699 ซื้อได้ที่ราคา 34,900 ซึ่งทุกโปรไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเหมือนกันนะครับนี่ก็จะเป็นโปรโมชั่นสำหรับการซื้อ iPhone 13 Pro Max จากทางด้านค่าย AIS ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อได้ที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขานะครับเริ่มต้นเพียงแค่ 24,900 บาทเท่านั้น ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับค่าย dtac นะครับ iPhone 13 Pro Max ก็มีขาย 2 ความจุนะครับสำหรับความจุ 128 GB ซื้อได้ที่ราคา 14,900 เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1499 นะครับ ถ้าเป็นโปร 1099 ซื้อได้ที่ราคา 28,400 โปร 699 ซื้อได้ที่ราคา 32,900 ทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนนะครับ แล้วก็จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 1,200 บาททุกโปร ส่วนความจุ 256 กิกะไบต์นะครับ ซื้อได้ที่ราคา 28,900 เมื่อมีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1499 โปร 1099 ซื้อได้ที่ราคา 32,400 โปร 699 ซื้อได้ที่ราคา 36,900 ทุกโปร จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 1,200 แล้วก็สัญญา 12 เดือนเหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อได้นะครับ ที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขา โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาแล้วก็โปรโมชั่นทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 13 Pro Max ในช่วงสิ้นเดือนตุลาคมนะครับสำหรับท่านที่กำลังอยากจะซื้อ iPhone รุ่นนี้มาใช้งานนะครับ สามารถนำข้อมูลของราคาไปเปรียบเทียบก่อนที่จะซื้อได้เลยนะครับ อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่า แบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจากทั้ง Lazada shopee นะครับ ท่านสามารถกดสั่งซื้อกันได้ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ส่วนถ้าอยากจะซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับ เริ่มต้นที่ 24,900 ดูราคาแล้วดูโปรโมชั่นแล้วนะครับ ชอบราคาชอบโปรของค่ายมือถือค่ายไหนที่สุดก็ไปซื้อที่ค่ายมือถือค่ายนั้นได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ